สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดงานวันเด็กแห่งชาติ 2569 พร้อมขนทัพของขวัญแจกในงาน โดยในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดเรียนดีมีคุณธรรม พบกับกิจกรรม 4 โซนสุดสร้างสรรค์ค่ะ ศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานแถลงข่าวความพร้อมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 เรียนดีมีคุณธรรมในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 ซึ่งงานจะจัดขึ้นที่กระทรวงศึกษาธิการค่ะตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไป โดยศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า กระทรวงศึกษาธิการเตรียมความพร้อมจัดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 มกราคม โดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันเด็กปีนี้ว่ารักชาติไทยใส่ใจโลกตลอดจนให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ที่กระทรวงศึกษาธิการ สำหรับการจัดงานวันเด็กในปีนี้กระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเรียนดีมีคุณธรรมเปิดพื้นที่ให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้การทำงานของหน่วยงานต่างๆและการจัดงานในทุกจังหวัดทั้ง 76 จังหวัด โดยให้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดประสานความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมสำหรับเด็กและเยาวชนทั่วประเทศอย่างทั่วถึงเท่าเทียมรวมทั้งยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พร้อมบูรณาการเชื่อมโยงกับนโยบายการศึกษา ในส่วนของกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ประกอบไปด้วย 2 กิจกรรมหลักได้แก่ 1. กิจกรรมการนำเด็กและเยาวชนที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศเข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรีพร้อมรับโล่เกียรติคุณจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นจำนวน 652 คนและเป็นเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติจำนวน 810 คนรวมจำนวน 1,462 คน นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีเด็กและเยาวชนที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกเข้ารับเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการจำนวน 2,833 คน 2. กิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติในวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 2569 ที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยกิจกรรมแบ่งออกเป็น 4 โซนค่ะ ได้แก่โซนที่ 1 โซน Light of Wisdom แสงแห่งปัญญา โซนที่ 2 โซน Creative Earth Lab ห้องทดลองโลกสร้างสรรค์ โซนที่ 3 โซน Sufficiency for Happiness พอเพียงสร้างสุข และโซนที่ 4 โซน Water Wonder Zone บ้านเล็กในป่าใหญ่ค่ะ
วันนี้ก็มี ในวันที่ 10 มกราคมนะคะตั้งแต่เช้าเลยก็จะมีหลายหน่วยงานมาร่วมจัดมีของรางวัลมากมายอยากจะชวนน้องๆและผู้ปกครองมาสนุกกันที่งานวันเด็กแห่งชาติจะได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งของแจกกลับไปกว่าแสนชิ้นที่กระทรวงศึกษาธิการนะคะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมดด้วยกัน4โซน ซึ่งรายละเอียดก็เมื่อสักครู่ท่านพิธีกรได้บอกไปแล้วนะคะแล้วเราก็ได้ปรับรูปแบบการจัดงานให้มีส่วนที่ได้รำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงด้วยก็อยากจะให้น้องๆได้มา รับรู้ ถึงประวัติ ที่สำคัญที่พระองค์ท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาของชาติไทยค่ะครบค่ะแล้วก็ทางสพฐ.เองก็เป็น เจ้าภาพหลักในการที่จะเตรียมงานแล้วก็เตรียมของรางวัล ซึ่งได้ความอนุเคราะห์จาก ภาคเอกชน มากพอสมควรที่จะส่งความสุขไปให้กับน้องๆที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนค่ะ
สำหรับในปีนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนในการจัดงานกว่า 100 บูธ อาทิ กระทรวงแรงงาน กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงมหาดไทย กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานเอกชนอีกมากมายค่ะ ที่มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน มอบความสุขความสนุก และแจกของขวัญรางวัลกว่าแสนชิ้น แก่เด็กๆค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีความสนุกสนานกับการแสดงบนเวทีกลางอีกมากมายค่ะ พบกับศิลปินดารานักร้อง รวมถึงทีมฟุตบอลโรงเรียนหมอนทองวิทยา ที่สร้างเรื่องราวสุดประทับใจ จากวลีเด็ดลดขนฝัน พูดคุยแบบกันเองในความพยายามที่ทำให้ถึงฝัน จากแรงบันดาลใจสู่เป้าหมายความสำเร็จขั้นแรกในชีวิต ในส่วนของหนังสือที่ระลึกวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ใช้ชื่อว่าพลังเด็กสร้างโลก ภายใต้กรอบแนวคิดเกี่ยวกับนักเรียนกับความรัก ความภาคภูมิใจในชาติ นักเรียนที่มีจิตสาธารณะและทำคุณประโยชน์แก่สังคม นักเรียนที่มีความสามารถโดดเด่น ซึ่งจะรวมเป็นพลังในการสร้างสรรค์สังคมประเทศ และโลกให้น่าอยู่ต่อไป